กรอบทรงกลมขนาด สามเซนติเมตร ฝังเพชรฝังเพชรลงยาครับ มีงานฝังเพชรกับฝังเพชรลงยานะครับ อันนี้จะเป็นงานฝังเพชร งานฝังเพชร กรอบที่ร้านขนาด สามเซนติเมตรจะมีทั้งหมด หก แบบครับ แต่ สอง แบบนี้จะเป็นฝังเพชรกับฝังเพชรลงยา ตัวนี้จะเป็นฝังเพชรลงยานะครับ ลงยาสุโขทัยสวยๆ เขี้ยวขาว ฝังเพชรลงยาจะมี สอง สีครับ จะต่างกันที่สีเขี้ยว เขี้ยวขาวกับเขี้ยวแดง นี่ด้านหลัง แกะลายสวยๆครับ แกะลายสวยๆเลย ตัวหน้ากระจกจะกว้าง สามเซนติเมตรนะครับลูกค้า หน้ากระจกกว้าง สามเซนติเมตร ส่วนด้านในจะกว้างประมาณ สามจุดสาม สามจุดสี่ เซนติเมตรได้ ประมาณ สามจุดสาม สามจุดสี่ เซนติเมตรได้ เหรียญลูกค้ากว้าง สาม ถึง สามจุดสอง สามจุดสาม สามารถใส่ได้ครับ มีพื้นที่ด้านในเผื่อยางรอง สนใจสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมทักแชทเพจได้เลยนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์สอบถามใต้โพสต์นี้ก็ได้ครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ